Ready, fight!
Toymon สวัสดีครับพบกับ toysmon อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับงานที่รู้สึกว่าใหญ่มากๆเลยนะแล้วก็เป็นงานที่ไม่เคยรีวิวมาก่อนเลยนะครับกับงานนี้ฮะ Mask Museum นะครับเป็นงาน Head Sculpt หัว Kamen Rider Geats เป็น Head Sculpt แรกของไลน์ซึ่งในระหว่างที่หัว Kamen Rider Geats ออกมานะครับก็จะมีการเปิด pre หัวของ Kamen Rider 5 นะครับแล้วก็หัวของอุลตร้าแมนเบรซ่างานนี้เพิ่งจะเปิด pre เมื่อไม่นานมานี้เองนะแล้วก็มาเร็วมากๆเลยนะสำหรับหัวกีสซึ่งแน่นอนว่าหัว 5 กับหัวของเบรซ่าเนี่ยก็น่าจะมาเร็วๆนี้แน่ๆเลยนะฮะอันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะมีลูกเล่นนั่นก็คือมีไฟนะฮะนี่เขาก็จะบอกอยู่มีไลฟ์นะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็แอบอยากได้มานานแล้วฮะแต่ว่า pre ไม่ทันนะครับแต่ว่าก็ไปเดินเที่ยวเล่นนะฮะแล้วก็เจอพอดีก็เลยถือโอกาสจัดมานะครับโดยที่ไปซื้อกับ ทางร้านเคียวสกินะฮะก็พูดคุยกันนิดนึงแล้วก็สุดท้ายก็จัดหัวนี้มารีวิวนะครับกับร้านนี้เลยถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยนะครับโอเคเรามาพูดถึงหัวนี้กันดีกว่านะครับก็ถ้าใคร เก็บ DX หรือว่า Display Show ต่างๆเนี่ยผมว่าหัวเนี่ยมันเหมาะมากๆเลยนะเพราะเป็นหัวที่ใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็มีลูกเล่นไฟ LED ด้วยนะฮะก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็เหมือนกับหัวเจ้าหัวตัวนี้นะครับก็มาจาก Bandai China ด้วยสินะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็คือทาง Bandai China ก็จะผลิตแยกลายออกไปอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะก็ทำให้เราแบบได้เลือกได้หลากหลายนะครับโอเคพูดมาตั้งเยอะแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกล่องนี้กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะของจริงมีความสวยมากแค่ไหนสมคำล่ำลือหรือเปล่าเราก็มาแกะกล่องพร้อมกันเลยดีกว่าครับมา แกะกล่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือหัวนะครับ Kamen Rider Geats นั่นเองนะครับบอกเลยว่าดูดีๆมันก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ฮะเราให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ detail เก็บออกมาได้อย่างแบบโอเคเลยนะฮะแต่ว่าของผมเนี่ยมันจะมีรอยนิดนึงนะฮะก็ไม่ได้เนียบสักเท่าไหร่แล้วก็นี่ฮะมันจะมีรอยประกบอยู่ตรงนี้ นี่ฮะนี่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นรอยต่อเนาะ ก็ถือว่าไม่แย่นะลงสีถือว่าโอเคอยู่นะนี่ฮะด้านข้างนะครับ โอเคอยู่ ฮึบไม่มีรอยเมื่อกี้น่าจะเป็นรอยขนแมวนะฮะนี่ฮะด้านหลัง นะครับด้านข้างอีกด้านนึง เนาะก็ถือว่าเป็นหัวที่ใหญ่มากๆแล้วก็ที่ชอบก็คือเนี่ยตรงนี้ฮะป้าย Kamen Rider Geats นะครับปี 2022 ด้วยนะฮะทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับฐาน เนาะ นี่ฮะด้านหลังจะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟ ส่วนฐานนะครับอยู่ด้านล่างเลยนะครับก็จะเป็นฐาน 3A 3 ก้อน ก็เหมือนกับเราเล่น DX อันหนึ่งนะครับสำหรับฐานของ Kamen Rider Geats แล้วก็รวมถึงใบหน้าด้วยนะครับก็คือที่ชอบที่สุดเลยมันก็จะเป็นตานะฮะของตัว Kamen Rider Geats มันจะเป็นรังผึ้งแบบนี้ ซึ่ง พอมาเป็นแบบสเกลที่มันใหญ่ฮะ detail มันเห็นชัดมากๆรู้สึกว่าแบบหลงไหลไปกับมันมากๆเลยฮะสำหรับตาของ Kamen Rider Geats นะครับรวมถึงที่มีลูกเล่นไฟด้วยยิ่งชอบไปใหญ่เลยนะฮะ ก็เอาไว้วางคู่ด้านบนนะฮะแล้วด้านล่างเนี่ยก็เป็น DX นะฮะใส่ Boost Magnum ถือว่าเป็น display สวยๆที่บ้านได้เลยนะฮะแล้วก็หัวตรงนี้สามารถดึงออกได้นะฮะเราจะเห็น วงจรไฟมีไฟ LED นะฮะเชื่อมสายอยู่ตรงนี้นะฮะ3ดวงซึ่ง3ดวงก็ถือว่าเพียงพอมากๆแล้วนะครับสำหรับความสว่างของดวงตาของเจ้าตัว Kamen Rider Geats ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่บล็อกไว้ด้วยนะครับแล้วก็กรองแสง จากด้านในอีกนะครับเป็นฟิลเตอร์สีส้มนะครับนี่ ด้านในของตาเนาะด้านในก็จะเป็นกลวงๆนะครับ รวมถึงตัวล็อกพอดี กับตัวหัวเลยนะครับแบบนี้จริงๆถามว่าราคามันแพงไหมไม่ได้แพงนะฮะเพราะทุกวันนี้หัวมันก็มีทั้งขึ้นมีทั้งลงนะแต่ว่าไรเดอร์ตัวใหม่หัวสเกลขนาดนี้ผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ฐานแล้วเล่นกันดูนะครับว่า มันจะออกมาเป็นยังไงสวยมากแค่ไหนนะครับโอเควิธีการถอดฐานนะครับก็นี่ฮะกดลงไปเหมือน DX เลยนะแล้วก็ดึงลงมานะครับเราจะเห็นรูใส่แล้วจากนั้นเราก็ใส่ฐานได้เลยฮะ 3A 3 ก้อนนะครับ นี่ไฟถือว่าสว่างมากๆเลยนะสำหรับไฟ LED 6 ดวงในตรงนี้นะครับ ลองเล่นกันดู นะฮะฮึบ นี่ มีความเหมือนในซีรีส์นิดนึงนะฮะเวลาแบบเปิดไฟอะไรเงี้ยตอนช่วงที่แปลงร่างเสร็จอะไรเงี้ยฮะโอเคนะสวยดีนะครับนี่หมุนดูนะครับด้านข้างเนาะ เจ๋งดี นะครับสำหรับไฟแล้วยิ่งแบบพอเปิดไฟอ่ะ ด้วย reflect ต่างๆด้านในนะฮะแล้วก็ตรงที่เป็นตารังผึ้งเนี่ยฮะมันก็ส่งผลให้แบบดูตามันแบบมีมิติมากๆเลยนะฮะสำหรับการเปิดไฟของเจ้าหัวนี้เดี๋ยวเราลองมา drop ไฟดูนะฮะแล้วก็เปิดไฟเจ้าหัวนี้ดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ drop ไฟ ประมาณนี้ เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะกับการที่ซื้อเจ้าหัวนี้มาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหัว Mask Museum Kamen Rider Geats นะครับ
Ready, fight!
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Mask Museum Kamen Rider Geats Magnum Boost Form นะครับ ก็เป็นอีก1 H gap หรือ 1 หัวที่สวยงามมากๆ เพราะว่านานๆทีจะผลิตหัวสเกล1:2 มานะฮะแล้วก็อยากให้ ทาง Bandai หรือว่าทางลุงเนี่ยผลิตหัวนี้หัวสเกลเนี่ยมาอีกเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์อื่นๆ หรือว่าซีรีส์ของ Geats เองเนี่ยก็อยากให้ผลิตออกมาแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะแยกลายไปแบบเป็นของทางอุลตร้าแมนด้วย อันนี้ถือว่าดีสำหรับใครที่เป็นแฟน Kamen Rider Geats เนี่ยหัวเนี้ยก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดสนใจนะครับ อยากติดต่อหรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็ลองติดต่อร้านเคียวสกิทอยนะครับ ก็ทุกช่องทางทั้ง Facebook หรือว่าร้านนะฮะที่มิกจตุจักร แล้วก็สามารถสั่งซื้อนะฮะทางออนไลน์ทุกช่องทางได้เลยนะครับสำหรับร้านเคียวสกิทอยนะครับเอาละฮะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหัวตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผมทอยมอนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับหัวของ Kamen Rider Geats ตัวนี้ Mask Museum ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน วู้ ทอยมอน